สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3เวลาประมาณเที่ยง 15เป็นต้นไป วันนี้วันเสาร์ที่30 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเสือเกมช.โชคเจริญการช่าง พบกับท่านแก่นเพชรสิงห์มณีชัยพิกัดน้ำหนัก143 ปอนด์ คู่ที่2จะเป็นมวยรอบนะครับและก็เป็นการป้องกันแชมป์ ชูทรัพย์เล็กต่อยอิทธิพรพบกับท่านบุญเลิศส.บุญมีฤทธิ์พิกัดน้ำหนัก154 ปอนด์ คู่ที่3จะเป็นยอดศิลา ช.ห้าพยัคฆ์พบกับท่านชูทรัพย์ส.สละชีพพิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำหล้าพบกับทางด้าน ชนแดนเล็กส.สำอางยิมพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเสือเกม มา 143.2 ลดไป 0.2 ส่วนแก่นเพชรมา 141.6 ขาดไป 1.4 ชูทรัพย์เล็กมา 154 ปอนด์เท่าพิกัด บุญเลิศมา 154 เช่นเดียวกัน ยอดศิลามา 118.8 ขาดไป 0.2 ชูทรัพย์ มา 118.8 ขาดไป 0.2 เช่นเดียวกันนะครับ หยกเพชรนะครับหยกเพชรมา 118.8 ขาดไป 1.2 ส่วนชนแดน เล็กมา 120.8 ลดไป 0.8 นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับที่สิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ093 005 0480ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ช่อง7 สีช่อง3อ้อมน้อย เรทเปิดมาก่อนมาชก2วัน3วัน รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตณเวลานี้เรทเปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์เลย แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษาไว้ เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราก็จะรู้เราก็จะด้วยตนเองนะครับ ไม่มีใครหลอกเราได้นำข้อมูลตรงนี้มาตัดสินใจหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับและก็ที่ตรงนี้ราคา100 ละบาท200 ละบาท เปิดให้เราเลือกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเสือเกมช.โชคเจริญการช่าง ตัวนี้หนักแรง เจ้าใหญ่วันนี้น้ำหนักมาดีด้วยส่วนแก่นเพชรก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาขาดอยู่ 1.4 คู่นี้ผมชอบไว้ที่เสือเกมช.โชคเจริญการช่าง คู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง 90% อ.พรหมมวยเด็ดผลงานการันตีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ มวยนับน็อกท้าทั่วโลกคู่แรกแผลนับน็อกชัดเอาครับส่วนตัวผมไม่ชอบไปที่เสือเกมช.โชคเจริญการช่างตัวนี้หนักแรงมีลุ้นตลอดน่าติดตามครับคู่ที่2ครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับแล้วก็เป็นมวยรอบชูทรัพย์เล็กต่ออิทธิพรเจอกับบุญเลิศ ส.บุญมีฤทธิ์ชูทรัพย์เล็กประเภทเขาในแข็งแกร่ง หนักแรง หลักเหลี่ยมดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วนบุญเลิศในประเภทหลากหลายเข่าในแข็งแกร่งร่างกายดีฟอร์มสด คู่นี้ผมชอบไปที่บุญเลิศ หน้าเสือที่นี่ทีมงานส.บุญมีฤทธิ์ไม่เป็นรองใคร เขาแลลืมบอกตัวบางทุนนะครับชอบไปที่บุญเลิศส.บุญมีฤทธิ์ครับ มาดูคู่ที่3ครับเป็นรายการยอดศิลาชอพยัคฆ์ ประเภทหนักแรงเขาในเหนียวหนึบได้สูง ส่วนชูทรัพย์สสลาชีพชูทรัพย์นี่เขาในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีกระดูกดีแต่ว่าต้นนี่ช้ากว่า ถ้าจะชนะคือเบียดผ่านปลายปลาย คู่นี้เข้าไปที่ยอดศิลาไว้ก่อน เข้าแล้วราคาไหลก็ตัวบางทุนเอา เพราะว่าปลายปลายมีโอกาสแพ้พลิกเหมือนกัน เข้าแล้วมือตัวบางทุนนะครับชอบไปที่ยอดศิลาชอพยัคฆ์แต่ว่าระวังหน่อยคู่นี้อันตราย คู่ที่4ครับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าประเภทหมัดดักแรงกระดูกดี ปกติชกอยู่สายจิตเมืองนนท์วันนี้เจอชนแดนเล็ก ชนแดนเล็กเมื่อเช้าเนี่ย ดูจะตัวเล็กกว่า หยกเพชรนี่หนักแรงใหญ่ยาวคู่นี้มีโอกาสนับนอกถึง 90% ผมชอบที่หยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าลุ้นได้ถึงนับนอกครับสรุปเมื่อรักเมื่อชอบวันนี้คู่แรกเสือเกมชอโชคเจริญกันช่างน่าติดตาม คู่ที่2ชอบไปที่บุญเลิศส.บุญมีฤทธิ์คู่ที่3เข้าไปที่ยอดศิลาชออาพยัคฆ์เข้าแล้วหนุกตัวบางทุนและปิดท้ายรายการด้วยหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าลุ้นได้ถึงนับนอก มวยนับนอก2คู่ครับวันนี้เสือเกม ครับแก่นเพชรแล้วก็คู่ที่4หยกเพชรกับทางด้านชนแดนเล็ก ลุ้นแผนนับนอกได้ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ